สวัสดีครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้ 4 ตุลาคม 2566 ตลาดหุ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและมีการบ้านตัวไหนมาฝากกันบ้างอย่าลืมติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ ไปสรุปตลาดกันก่อนเลยครับวันนี้ตลาดบวกไป3จุดเกือบ4จุดนะครับมาดูสรุปรายกลุ่มนักลงทุนกันสถาบันในประเทศซื้อนิดหน่อยครับซื้อสุทธิไป281ล้านส่วนบริษัทหลักทรัพย์ครับขายออกมาก็917ล้าน นักลงทุนต่างชาติครับซื้อสุทธินิดหน่อยครับ34ล้านแล้วก็นักลงทุนในประเทศ ซื้อนะครับ602ล้าน ทำให้ทั้งปีนะครับนักลงทุนต่างชาติยังคงขายออกอยู่ที่ 162,000 กว่าล้านนักลงทุนในประเทศซื้อประมาณแสนล้านกองทุนซื้อไปประมาณ 50,000 กว่าล้านครับส่วนบริษัทหลักทรัพย์ซื้อนิดหน่อยครับ344ล้าน เรามาดูรายกลุ่ม อุตสาหกรรมกันบ้างนะครับวันนี้ที่ดูออกมาแล้วดีแล้วมีน้ำหนักการลงทุนหน่อยนะครับมีมูลค่าการซื้อขายดีหน่อยนั่นก็คือกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มครับบวกไปประมาณ 1% ครับ แล้วก็อีกกลุ่มที่เห็นก็คือกลุ่มธนาคารครับบวกไป 0.84% ครับมูลค่าการซื้อขายประมาณ 5,000 กว่าล้านเงินทุนในหลักทรัพย์ก็โอเคนะในตรงนี้ครับพวกสินเชื่อพวกอะไรพวกนี้ก็ บวกอยู่ 0.8% นะครับมูลค่าการซื้อขายประมาณ 3,000 ล้าน ก็มาดูในกลุ่มอื่นๆกันบ้างนะครับในกลุ่ม ปิโตวันนี้ก็ถือว่าไม่บวกเยอะนะครับแล้วก็มาดูในกลุ่มพลังงานวันนี้บวกไปประมาณ 0.47% ครับมูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าสูงครับ เรามาดูในส่วนของค้าปลีกครับพาณิชย์วันนี้ ถือว่าเป็นตัวเอกของตลาดเลยนะก็คือบวกไปประมาณ 1% นะครับแล้วก็กลุ่มการแพทย์ก็ดีมากนะวันนี้บวกไปประมาณ 1.46% ถือว่ามีน้ำหนักเลยทีเดียวนะครับในตลาดนี้แต่ว่ากลุ่มที่ไม่ดีก็คืออิเล็กทรอนิกส์ครับวันนี้เอาอีกแล้วครับลบ 1% นะครับก็ ถือว่าเป็นกลุ่มที่กดตลาดในวันนี้นะครับแล้วก็มีน้ำหนักการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะด้วยอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่กดตลาดในวันนี้ก็คือขนส่งครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่สรุปครับวันนี้ดีก็จะเป็นในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะครับธนาคารก็ดีครับเงินทุนและหลักทรัพย์ก็โอเค แล้วก็ในส่วนของค้าปลีกครับแล้วก็การแพทย์นะครับถือว่าดีในวันนี้ครับผมเรามาดูกราฟกันบ้างนะครับมาดูกราฟเซ็ตเราจะเห็นว่าวันนี้เราได้แท่งเขียวมาค่อนข้างยาวเลยนะเพียงแต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือตำแหน่งการยืนของแท่งเขียวเนี่ย ไปยืนอยู่ต่ำหน่อยถ้ายืนอยู่สูงนะครับยืนอยู่เหนือเส้น ค่าเฉลี่ย EMA 5 วัน 10 วันตรงนี้ได้จะดีมากเลยแต่ว่าความยาวของแท่งความเขียวของแท่งเนี่ยมาเต็มครับจัดหนักจัดเต็มตรงนี้ ก็ความเขียวของแท่งดีแล้วแต่ยังขาดปัจจัยในเรื่องของ indicator นะ indicator ยังไม่ได้มีสัญญาณ buy ให้เห็นในตรงนี้แต่ว่าดันราคาขึ้นมาสูงเราจะสังเกตเห็นว่า เซ็ตเนี่ยไปทำโลอยู่ที่ประมาณ 1,430 แล้วก็ดันขึ้นมาปิดอยู่ที่ 1,451 ได้แสดงว่าส่วนต่างที่เขาดันขึ้นมาตรงนี้ประมาณ 20 กว่าจุดนะ21 จุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแรงซื้อตรงนี้นะครับแรงหนุนตรงนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเราก็หวังว่าแท่งนี้จะเป็นแท่งที่ ต่ำสุดในรอบนี้เราหวังไว้นะครับอย่างน้อยเราก็ขีด swing low ไว้รอได้เลยคือ 1,430 ไม่ควรจะหลุดตรงนี้ครับแต่ถ้าเขาไม่หลุดแล้วเขาย่ำราคาอยู่โซนนี้เมื่อไหร่ตัว RSI เดี๋ยวเขาจะเริ่มบีบเข้าหากันนะฮะแล้วก็จะครอสกันได้ที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามความผันผวนยังคงมีอยู่ในมุมมองส่วนตัวนะในวันพรุ่งนี้ก็ตามนะในวันศุกร์ก็ตามผมว่าความผันผวนยังมีอยู่โอกาสที่จะทำโลใหม่ยังมีไหมก็ยังมีอยู่หรือโอกาสที่ จะสามารถมีแท่งเขียวแล้ว ซ้อนกันแล้วสามารถยืนได้มันก็มีอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ผมถือว่าเป็นแท่งที่ดีกว่าในหลายวันที่ผ่านมาแม้ว่าตอนเช้าจะเปิดมาแล้วก็ ดูไม่ค่อยดีตอนเช้ามีเปิดมาแล้วแดงแล้วไหลลงไปเลยนะบางคนตกใจขายออกไปก็มีแต่ ใครที่ทนได้ในวันนี้ก็ยินดีด้วยว่าวันนี้หุ้นของคุณในหลายตัวนะครับกลับมาเขียวได้รวมถึงตลาดในวันนี้ด้วยถือว่าเป็นวันที่ตลาดเก่งพอสมควรนะครับในตรงนี้แต่ถึงอย่างไรเรายังไม่ได้มองว่ามันเป็นโมเมนตัม การกลับตัวซะทีเดียวแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสัญญาณที่มีความหวังในวันนี้เราไม่เห็นแบบนี้มานานแล้วสำหรับเซ็ตนะครับ เรามาดูหุ้นรายตัวกันบ้างขอดูโพยสักแป๊บนึงนะครับในหุ้นหลายๆตัวเนี่ยจะมีรูปทรงหรือว่ากราฟเนี่ยคล้ายๆเซตตรงนี้เลยก็คือแดงๆแล้วก็มีเขียวยาวๆอยู่ข้างแดงเนี่ยไม่ว่าจะบางทีก็จะสูงกว่าแดงก็มีอยู่ต่ำกว่าแดงก็มีแต่ จะสีเขียวเนี่ยจะเป็นลักษณะของสีเขียวที่ยาวนะครับยาวแล้วก็ดูมีน้ำหนักนิดนึงนะก็เราก็จะเลือก ตัวที่เราชอบละกันนะครับเราชอบเพื่อเป็นตัวอย่างเราคงเป็นตัวอย่างให้หมดทั้งตลาดคงไม่ได้นะครับมาดูตัวแรกครับ CPO นะครับเราชอบแล้วก็ เหมาะที่จะยกมาเป็นตัวอย่างครับตัว CPO วันนี้เขียวเลยนะเขียวแบบแน่เต็มๆยาวๆเลยแล้วก็เรายังคงให้สวิงโลตัวนี้นะครับอยู่ที่ 58.5 ก่อนอื่นเราก็ต้องขอออกตัวก่อนว่าเราอาจจะวิเคราะห์ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับไม่ลึกพอเป็นคร่าวๆเป็นการบ้านเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการให้เราวิเคราะห์ลึกๆเลยเราคง ทำให้ไม่ได้ในตรงนี้ครับเพราะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างในตรงนี้นะครับก็ต้องเข้าใจด้วยบางท่านก็โอ้ไม่ชอบรายการนะก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าเราก็จะวิเคราะห์คร่าวๆง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆในตรงนี้แล้วก็ให้เห็นภาพให้เห็นตัวอย่างนะครับโอเคหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรืออะไรเงี้ยให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะก็จะได้มีการบ้านให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันนะครับมากลับมาสู่เนื้อหากันต่อนะวันนี้ CPO เขียวดีตอนเช้ามาก็ถือว่าหลุดลงไปเกือบไปแตะเส้น แนวรับนะครับซึ่งเราถมตีกรอบไว้ที่ประมาณ 58.5 เนี่ยเกือบลงมาถึงได้เหมือนกันนะมาแค่ 59.25 แล้วนะก็ดีดขึ้นมาปิดอยู่ที่ 60.75 ถือว่าปิดดีนะครับแล้วก็เส้นแนวรับ 58.50 ยังคง ถือว่า ยังได้ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ครับยังไม่หลุดเมื่อไหร่เส้นนี้ก็ยังมีนัยสำคัญอยู่นอกจากนั้น RSI นะครับที่จุดประมาณ30เนี่ย ผมว่าเป็นจุดที่ดีตลอดนะ RSI 30เนี่ยมาแตะทีไรเด้งทุกทีนะครับในช่วงหลังนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่แตะไม่เด้งแต่ว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับในตรงนี้เนี่ยเริ่มมาแตะนะครับก็มีความหวังว่าแตะแล้วมันจะสามารถเด้งได้ซึ่ง วันนี้นะครับ หรือว่าในช่วง 2-3 วันหลังเนี่ยมันสามารถเด้งแล้วกลับไปอยู่ในโซนปกติได้นะสำหรับ RSI ครับมาแตะ30แล้วตอนนี้อยู่ที่40นะผมก็ว่ามีความหวังเล็กๆในตรงจุดนี้นะครับวอลลุ่มถือว่าสูงนะวันนี้26ล้านหุ้นสำหรับตัว CPO ก็ยังมีแนวต้านใกล้ๆนะครับในตรงนี้ที่จะต้องทลายไปให้ได้นะก็คือ เส้น EMA 200 ซึ่งเป็นตัวแทนของค่าเฉลี่ยย้อนหลังประมาณปีนึงเพราะว่าปีนึงก็มีวันทำการอยู่ประมาณ200วันในประมาณนี้นะครับก็ จะค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 62.75 ก็ผ่านไปได้ในรอบก่อนเนี่ยถ้ามันผ่านไปได้มันจะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับนะครับผ่านไปได้ก็จะไปสู่แนวต้านที่เป็น swing high เดิมก็คือ 66.25 ตัวนี้ถ้าไม่หลุด 50.5 ก็คงยังไม่ต้องยอมใดๆหวังว่าเข้าใจตรงนี้นะครับมาดูตัวถัดไป นะครับ BDMS ในกลุ่มการแพทย์วันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีแล้วก็ เขียวดีนะครับในกลุ่ม มีแนวต้านนะครับความจริงตัวนี้มีแนวต้านใกล้ๆด้วยนั่นก็คือที่ 28.25 แล้วก็ swing high จะอยู่ที่ 29.5 ทั้งสองนี้ก็จะเป็นแนวต้านต่อไปในรอบนี้ในกรณีที่มันขึ้นไปได้นะครับโดยดูวันนี้แท่งดูมีความเขียวแล้วก็แข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะปิด high ด้วยปิด 27.5 ครับโดยฐานของรอบนี้ swing low จะอยู่ที่ 25.75 กราฟเส้น EMA เส้น5วันกับ10วันเกิด golden cross ได้เรียบร้อยนะแต่ว่ามันจะดูยากหนึ่งมันจะบีบทับๆกันอยู่ตรงนี้นะโดยตลาดที่ลงมาใน 3-4 วันล่าสุด BDMS ไม่ลงตามนะครับต้องเข้าใจว่าแข็งกว่าตลาด แข็งกว่าแล้ววันนี้มาปิด 27.5 ด้วยยิ่งตอกย้ำว่ามันแข็งแกร่งนะครับและ 25.75 ตรงนี้ผมมองว่า ไม่น่าจะหลุดนะครับไม่น่าจะหลุดตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ลองดูครับอย่างน้อยก็หวังไว้ว่าสัก1แนวต้านหรือ2แนวต้านก็ยังโอเคครับ upside ยังพอมีสำหรับตัว BDMS ลองเฝ้าดูนะครับแล้วก็หาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมดูเพราะว่าเราอาจจะ ดูให้เฉพาะในกราฟเบื้องต้นตรงนี้ให้นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างมาดูตัวถัดไปครับ SCB เป็นหุ้นที่ลงเหวมาก่อนนะครับเรียกว่าลงเหวเลยแหละโดยกราฟเนี่ยหลุดเส้น EMA 200 มาเรียบร้อยเพราะฉะนั้น ผมมองอีกมุมหนึ่งผมมองว่าเขาพยายามสร้างฐานใหม่นะ พยายามสร้างฐานใหม่โดยเขามี swing low อยู่ที่100 บาทถ้วนพอดีเลย นะครับตัวนี้ก็แสดงว่าไม่ควรจะหลุด100 บาทถ้วนหรือหลุดได้นิดๆหน่อยนะครับแต่ไม่ควรจะหลุดไป95 90อะไรพวกนั้นไม่ควรนะอย่างนั้นก็ถือว่าเสียทรงอย่างหนักแต่ถ้าอยู่ประมาณ100 98 99อะไรเงี้ยถือว่าได้นะครับผมว่าโอเคอยู่โดยวันนี้แท่งออกมาเต็มดีเหลือเกินครับปิดอยู่ที่103แล้วก็สิ่งที่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ RSI ที่เคยม้วนลงไปเหลือแค่17อ่ะในหุ้นใหญ่ๆเงี้ย RSI เหลือ17นี่มันหาดูได้ยากมากนะแล้วมันก็กลับขึ้นมาอยู่ในโซนปกติได้ก็คือ32แล้วก็แท่งนี้นะผมว่ามีโอกาสเหมือนกันที่มันจะเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมอ่ะโมเมนตัมก็คือการพลิกด้านเนี่ยนะครับการกลับนะ แต่ว่ายังขาดแท่งสนับสนุนอยู่ถ้าในวันพรุ่งนี้ยาวเท่านี้แหละยาวเท่ากันเนี่ยแต่ยืนได้อย่างเงี้ยนะยืนได้ถึงสูงหน่อยนะประมาณเนี้ย มันจะสวยมากเลยมันจะสวยมากเลยEMA มันจะเริ่มบีบเข้าหากันนะถ้าได้อีกสักแท่ง2แท่งอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นสัญญาณ buy signal อย่างเต็มตัวแต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็มีโอกาสที่จะย่ำราคาอยู่เหมือนกันนะครับบางทีตลาดไม่เอื้ออำนวยมันก็อาจจะย่ำราคาอยู่ตรงโซนล่างนี้นะอาจจะเป็นแท่งสั้นๆแต่ย่ำอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เสียทรงนะครับต่อให้มันย่ำราคามันจะไม่เสียทรงยกเว้นมันจะหลุด100ลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าน่าสนใจเฝ้าไว้ก่อนนะครับส่วนท่านจะเก็บไม่เก็บลองหา ข้อมูลต่างๆอื่นเพิ่มเติมนะแต่ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ ถือว่าหุ้นมันไม่แพงนะสำหรับตัว SCB ครับผมที่ว่าไม่แพงผมดูจาก RSI นะครับอันนี้ก็ดูกันคร่าวๆนะครับประมาณนี้แต่ท่านอาจจะไปหาราคาประเมินอะไรต่างๆเพิ่มเติมเชิงปัจจัยพื้นฐานแล้วก็แล้วแต่ลองหาปัจจัยอื่นๆมาเพิ่มเติมเพื่อให้มันละเอียดมากขึ้นแนวต้านตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่107 108นะครับประมาณ108นะครับก็เกือบถึง108แล้วก็ตรง108เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เป็นแกลบพอดีนะที่เขาโดดลงมาในช่วงประมาณวันที่21กับ22นะก็108จะเป็นแนวต้านในรอบนี้นอกจากนั้นถ้าผ่าน108ไปได้ก็จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่118ซึ่งเป็น swing high เดิมโดย swing high เดิมตรงนี้คงใช้เวลาอีกนานกว่าจะไปถึงเพราะนั้นมองแนวต้านใกล้ๆก่อนครับ108 upside ก็ยังพอ มีอยู่ประมาณสัก5บาทใช่ไหมผมว่าตอนนี้อยู่ประมาณ103นะครับ ก็ตัวนี้ครับดูครับ ก็ผมว่าน่าสนใจในตัวนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับ แบงค์เหมือนกันนะครับ K-Bank ใครดู EP ที่แล้วเราก็ได้ทำการบ้านไปแล้ววันนี้ก็มาทำการบ้านกันต่อนะครับ K-Bank ในช่วงหลังนี้ถือว่าดูดีกว่าเซ็ตนะครับเนื่องจากเขามี แต่ก่อนนี้ก็ลงตามเซตมาแต่ว่าเซตเนี่ยยังไม่มีการ ตวัดปลายขึ้นอย่างเงี้ยตัวนี้ยังมีตวัดปลายขึ้นแล้วก็ดีกว่านะครับดีกว่าเซตโดยวันนี้เรามองกันจริงๆเส้น EMA 5 วันกับ10 วันตรงที่ผมเอา เมาส์ชี้ตรงนี้เหมือนจะ cross นะเหมือนจะชนไม่ชนก็ cross อ่ะบางทีผมอาจจะดูไม่ชัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอนุมานว่ามันถือว่าเป็น buy signal อย่างหนึ่งของ indicator EMA 5 วันกับ10 วัน ส่วน แนวรับครับอาจจะใช้เส้นนะครับ เส้น trend line นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 122.5 ครับตรงฐานนี้เลยนะครับก็ไม่ควรจะหลุด swing low ที่ฐานนี้นอกจากนั้นก็ยังมีแนวต้านนะครับผมให้แนวต้านง่ายๆไว้ที่ประมาณ 133.5 ซึ่ง น่าจะเป็นจุดเดียวกับเส้น EMA 200 ด้วยนะครับถ้าเขามุดลงมานี่ก็คือ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านในรอบนี้ถ้าขึ้นไปได้ผมว่าน่าจะมาติดอยู่แถว 133.5 สำหรับตัว K-Bank แล้วก็ไม่ควรจะหลุด 122.5 นะครับ RSI โอเคนะ RSI ของ K-Bank เนี่ยกลับมาสู่ ประมาณ 48 ถือว่าเป็นตลาดที่ เทรดได้ไม่ได้แย่นะครับในตรงเนี้ยในมุมมองมันไม่ได้แย่ออกกลางๆนะครับออกกลางๆแล้วก็ใช้การจับสัญญาณเอาผมว่าพอที่จะเทรดได้สำหรับตัว K-Bank ครับนะก็ มุมมองประมาณนี้นะครับมาดูตัวถัดไป KTB ครับให้อีกหนึ่งตัวครับสำหรับแบงก์วันนี้เพราะว่า3ตัวเนี่ยรูปแบบกราฟมันไม่เหมือนกันไงไม่ว่าจะเป็น SCB KBank KTB นะครับเราจะเห็นว่า KTB นี้ก็ไปอีกทรงหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอย่อหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยหยิบมาให้ดูเป็น3ตัวเลยนะครับโดยตัว KTB เนี่ยลงมาแตะเส้นแนวรับซึ่งเป็นเส้นธรรมชาติเลยก็คือเส้น EMA 200 จะอยู่ที่ประมาณ 18.5 นะครับอยู่ ประมาณ 18.5 ครับเส้นนี้แล้วก็แตะแล้วไม่หลุดอ่ะ2รอบแล้วนะขนาดเซ็ตขนาดเซ็ตค่อนข้างเละเลยนะ ก็ แถมสามารถเกิด golden cross ขึ้นไปได้ถ้าเรา ขยายได้ดีตรงนี้เราจะเห็นว่าเส้น EMA cross กันเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานไม่เขียววันนี้เขียวครับเพราะฉะนั้นดูน่าสนใจทีเดียวที่ตัวนี้จะกลับตัวเป็นรอบใหม่แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้ามันผิดพลาดเราไม่ได้มั่นใจว่ามันจะกลับตัวและขนาดนั้นนะมันมีโอกาสที่จะหลุดลงมาก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าหลุดเส้น EMA 200 คือ 18.5 ควรจะต้องมอบตัวนะหลุดแดงๆยาวๆมาเลยเนี่ยยิ่งต้องมอบตัวแต่ตอนนี้มันไม่หลุดเราก็ มีโอกาสลุ้นมีโอกาสเสี่ยงได้เหมือนกันโดยเราจำกัดความเสี่ยงของตัวเองไว้ด้วยเท่านั้นเองนะครับถ้าเราจะลงทุนในตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมหาปัจจัยอื่นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าบางทีตรงนี้อาจจะแค่คร่าวๆนะก็แนวต้าน 20.5 สำหรับตัว KTB นะครับลองดูครับตรงจุด ที่มาใกล้ๆเส้น EMA 200 ตรงนี้ มันอาจจะเป็นจุดที่ดีดตัวก็ได้นะครับเพราะ สัญญาณตรงนี้มันมี buy signal ให้เห็นของทางด้าน EMA นะครับ มาดูตัวถัดไป MTC ครับเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทรงคล้ายเซตนะผมให้ว่าทรงคล้ายเซตเลยก็คือเซตในลักษณะของวันนี้มันจะมีแท่งเขียวๆยาวๆอย่างเงี้ยยืนขนาบข้างไม่ว่าแท่งหน้าเนี่ยจะแดงหรือว่าเหลืองๆก็ตามนะแต่ว่ามันต้องเขียวอย่างเงี้ยแล้วก็เขียวอย่างเงี้ยยังไม่พอลักษณะของมันคือต้องหัวปักลงมางี้ด้วยนะครับไม่มีจุดโค้งอะไรเหมือน K-Bank อะไรเมื่อกี้เนี่ยไม่มีนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราตีเส้นฐานได้เลยนะตีเส้นฐานไม่รอได้เลยก็คือ 33.75 ว่าจะรับตรงนี้ไหวไหมแต่แท่งวันนี้ดูดีครับดูแท่งสีเขียว แท่งดูดีแต่ไม่ได้หมายความว่า indicator จะดูดีนะ indicator เนี่ยยังไม่มี buy signal ให้เห็นนะเราไม่มีนะเพราะนั้นเฝ้าไว้ก่อนครับว่า 33.75 จะรับอยู่หรือไม่ถ้าพรุ่งนี้ ออกมาเขียวๆแล้วยืนได้อย่างเงี้ยสวยเลยนะครับเส้น EMA จะเริ่ม cross เข้าหากันนะครับจะเริ่มตัวนี้จะมีแนวต้านอยู่ที่ 38.25 นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งแนวต้านครับอยู่ด้านบนนู้นเลยครับคือ 42.25 สำหรับตัว MTC ครับวัดใจแนวรับ 33.75 วัดหลุดหรือไม่ถ้าหลุดไม่เทรดทุกกรณีนะครับสำหรับตัว MTC ในตรงนี้แต่ว่าในช่วงวันนี้ธุรกิจการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว MTC หรือแบงก์ก็ดีนะวันนี้มาดีนะครับมันก็เลยเขียวหน่อยเพราะนั้นตัวนี้ถ้าให้ชัวร์รอ Golden Cross แบบนี้จะดีที่สุดนะอย่างแท่งนี้นะครับเกิด Golden Cross ของ EMA เนี่ยบางทีตอนนี้อาจจะใช้คำว่าอาจจะก็ได้อาจจะเกิดแท่งอย่างนี้อยู่นะครับแท่งนี้เพราะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็มี Golden Cross ได้เห็นค่อยเข้าไปซื้อก็ยังไม่สายแต่ถึงอย่างไรเราเฝ้าไว้ก่อนนะครับคนเฝ้าคนไม่เฝ้ามันต่างกันนะถ้าเฝ้าเห็นถ้าไม่เฝ้าจะไม่เห็นนะครับสำหรับตัวต่อไปในการบ้านเรานะครับ BLA เป็นอีกทรงหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้เราเลยเลือกมานะ BLA เป็นหุ้นที่ชนะตลาดมาโดยตลอดในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี้ครับตั้งแต่ เดือน8แล้วด้วยซ้ำนะประมาณสักกลางเดือน8มาจนถึง ปัจจุบันเลยเขามีแนวโน้มลักษณะเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดโดยสวนกับเซ็ตและสามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 ได้การยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 ได้นั่นก็คือเป็นการเปลี่ยนเทรนใหญ่ นะครับผมมองว่าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนเทรนใหญ่และ มีความพยายามที่จะ run trend ดังนั้นนะครับแนวต้านถัดไปโอเคแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับก็คือเส้น EMA 200 นั่นก็คือ 27.5 เนี่ยเขาทะลุไปได้เรียบร้อยแล้วก็ยืนได้แข็งด้วย เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปเราใช้ swing high ครับใช้ swing high ในใกล้สุดที่พอจะหาได้นั่นก็คือ 32.25 นะครับ upside ตรงนี้ยังพอมีอยู่ประมาณสัก3บาทแล้วก็ ตรงปลายตรงนี้นะดูมีความแข็งแกร่งดูมีความเขียวก้าวร้าวเพราะฉะนั้นสาย follow ตัวนี้น่าสนใจสำหรับสาย follow นะเพราะว่าหุ้นตัวอื่นเป็นสายสวนนะสายไปเก็บมาจากเหวแล้วรอขึ้นนะแต่ตัวนี้ follow เมื่อเกิดการเปลี่ยนเทรนนะครับเปลี่ยนแนวโน้มแบบแนวโน้มใหญ่ๆนะครับอย่างตรงนี้ที่ทะลุเส้น EMA 200 ได้ถ้ามีอีกแท่งหนึ่งแล้วโดดจากเส้น EMA ไปได้นะอย่างเงี้ยยืนโดดไม่เกาะเส้น EMA จะสวยมากนะถ้าเขียวๆนะจะสวยมากในการ follow นะครับลองดูครับสำหรับตัว BLA ครับ volume สูงทีเดียววันนี้8ล้านหุ้นเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ เป็นตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าดูโดดเด่นนะครับดูโดดเด่นครับดูโดดเด่นครับ RBF นะครับอ๋อ RBF ครับในตรงนี้รู้สึกว่าจะมี Golden Cross ของ EMA และยังตรงนี้ยังต้องทดสอบในวันถัดไปนะครับว่าจะผ่านแนวต้านเส้น EMA 200 คือ 11.5 ได้หรือไม่แต่ผมว่าด้วยแรงส่งอย่างนี้ มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะทะลุได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ผมให้ว่ามันเป็น buy signal ของ EMA นะ จากตรงที่สังเกตตรงนี้มันอาจจะยังไม่ได้ cross กันโดยสมบูรณ์แต่ว่า ผมว่ามันมองยากเส้นตรงนี้มันอาจจะ cross กันแล้วก็ได้นะมันทับกันอยู่นะอาจจะชนปลายแต่ถึงอย่างไรตัวนี้ผมว่า EMA เส้น5วันกับ10วันของตัวเนี้ยเทรดชัดดีนะอย่างรอบก่อนเนี่ยที่ผมวงตรงนี้คือจุด buy เนี่ยมันชัดนะครับจุด sell ก็ชัด เนี่ยจุด sell อ่ะชัดมากอย่างเงี้ย sell นะครับเนี่ยจุด buy ผมว่าตัวนี้มันจับด้วย EMA เส้น5วันกับ10วันจับง่ายนะ จับแม่นะลองดูครับตรงนี้แล้วก็ด่านแรก 11.5 ด่านถัดไปนะครับด่านถัดไปอยู่ที่ 12.1 แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันทะลุไปได้เนี่ยมันจะ run ไกลเลยนะมันจะ run ไปแบบแนวต้านถัดไปแต่ว่าผมยังไม่ขอหาให้แล้วกันนะเพราะว่า อยากจะให้มันผ่าน2แนวนี้ไปก่อนคือ 11.5 กับ 12.1 แต่ถ้ามัน volume มันเข้าอย่างวันนี้ได้นะหรือว่าใกล้ๆเคียงวันนี้มันมีโอกาสสูงนะที่มันจะไปทะลุไปได้ทั้ง2แนวต้านสำหรับตัว RBF ครับก็เฝ้าไว้นะวันนี้12ล้านหุ้นเลยทีเดียวมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างสูงครับแล้วก็มันผิดพลาดอย่างไรไม่ไปด้านบนนะครับหักหัวลงมาอย่างไร 10.2 จะเป็นแนว cut นะครับแนว cut ก็คือจะเสียทรงก็คือมันทำ high ทำ low ใหม่ตรงนี้เป็น swing low นะสำหรับตัว RBF ก็กราฟดูมีความก้าวร้าวเลยทีเดียวนะดู มีความเขียวมีความฉุนเฉียวมีความบวกในตัวเองให้เห็นค่อนข้างเยอะมีพลังบวกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว RBF ลองดูครับว่าพลังบวกเหล่านี้จะต่อเนื่องได้อีกกี่วันนะครับสำหรับตัวนี้มาดูตัวถัดไปครับ ตัวเล็กเหมือนกันครับ SJWD ครับบางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันคือหุ้นอะไรนะมาดูกราฟกันนะครับนี่ก็เป็นอีกทรงหนึ่งดูแล้วมันจะเป็นทรงให้เหมือนคล้ายๆตัว MTC คือเป็นทรงที่ไม่หลุดฐานเดิมของตัวเอง เมื่อเช้ามีแอบหลุดมาหน่อยนึงแต่ว่ายืนได้กลับมายืนได้แล้วปิดดีด้วยปิด 14.7 ตัว EMA ยังไม่เกิด buy signal นะครับสัญญาณไม่เกิด buy signal ใดๆแต่แท่งเทียนดูมีความเขียวแข็งแรง และตัวนี้นะครับถ้ารออีกสักหน่อยหนึ่ง รอให้เกิด Golden Cross ของ EMA แบบนี้ผมว่าสวยนะในรอบก่อนก็ไปได้ไกลนะ ไปได้ประมาณ 17 16.7 นะในตรงนี้ซึ่งน่าจะเป็นแนวต้านในรอบนี้ด้วยลอง ตีเทรดในกรอบนี้ดูนะครับแล้วก็ 16.7 เนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งนะเพราะว่ามันไม่ผ่านมา2รอบแล้วแต่ถึงไรก็ตามราคาตรง 13 ไปปลาย 14 ตรงนี้ผมว่ามันก็น่าลุ้นโดยถ้าหลุด 13.8 เพ่นทุกกรณีนะครับและถ้าให้ชัวร์จริงๆรอ Golden Cross ของ EMA จะดีกว่า RSI มีปลายเชิดนะครับเห็นไหมครับปลายเชิดตรงนี้ครับ หลังจากที่พยายามจะมาแตะแต่ตัวนี้รอบก่อนมาแตะเส้น RSI ที่ 30 แล้วดีดนะดีดสวยเลยล่ะตัวนี้ลองดูครับว่ามาจะเกือบแตะนะตัวนี้มาแค่ 33 แล้วดีดกลับไปที่ 44 รอดูครับว่าเป็นสัญญาณการกลับตัวในรอบนี้หรือเปล่าสำหรับ SJW ครับ volume การเทรดประมาณ 9 ล้านหุ้นครับเยอะนะวันนี้ 9 ล้านหุ้นหุ้นละ 14 บาทนี่ถือว่ามูลค่าการซื้อขายสูงครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวใหม่ๆครับไม่ใหญ่มากครับโคโคโคนะครับ ใครที่เทรดตัวนี้ก็คือเหมือนเข้าตลาดมาไม่กี่วันแหละนะแท่งเทียนมีไม่กี่เยอะแต่เอามาเป็นการบ้านเป็นอีกรูปทรงหนึ่ง ผมเรียกเองนะครับว่าเป็นรูปทรงการบิด นะครับ บิดไม่ใช่เบี้ยวนะหมายถึงว่า โค้งมาแล้วบิดปลายขึ้นนะตรงนี้ครับแม้ว่ากราฟจะยังไม่ได้มีให้เยอะให้มีมุมมองอะไรเยอะ แต่วันนี้นะครับตัวเส้น EMA ที่เขาหลุดลงมาตรงนี้ บิดโค้งขึ้นนิดหน่อยนะครับเป็นลักษณะของการ ลุ้นว่าจะมีการเข้ามาเทรดรอบที่2หลังจากที่รอบแรกเขาจบไปที่ประมาณ 10.6 ครับไปทำไฮไว้ตรงนั้นแล้วรอบล่าสุดรอบใหม่นี้เขาทำ swing low ไว้ที่ 8.85 แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นนะครับขึ้นมา2วันละลองดูครับในวันที่3นะครับในวันพรุ่งนี้วันที่3ที่มันจะเขียวนะสมมติมันเขียวนะ มันเขียวแล้วมันยืน เดี๋ยววาดไม่ได้ ยืนได้ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่สวยขนาดนี้นะผมวาดไม่สวยมากนะ วาดไม่ได้ก็ไม่วาดนะครับวันนี้มันไม่ให้วาดนะ ประมาณนี้นะประมาณอย่างเงี้ยนะครับเขียวๆเท่าๆเดิมแต่ยืนสูงหน่อยนะครับ ตัว EMA เนี่ยมันอาจจะ cross กันได้แล้วมี buy signal ขึ้นดังนั้นตัวนี้เฝ้าไว้ครับ แล้วก็เรื่องของ volume ตัวนี้ไม่ต้องห่วงในแต่ละวันมีความคึกคักอ่ะมี volume ที่สูงทุกวันนะครับแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานก็ตามแต่ volume ก็ซื้อกันประมาณ20กว่าล้านหุ้นเลยทีเดียว นะครับหุ้นละ9บาทนี่ก็ถือว่ามูลค่าการซื้อขายสูง ตัวนี้น่าลุ้นครับน่าลุ้นในอีกแบบหนึ่งเลยครับในตัวหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดใหม่ๆที่ จะขึ้นไปในรอบที่2นะมันพยายามจะขึ้นไปรอบที่2ครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าตลาดมันไม่ดีมันเลยลงมาก่อนนะตัวนี้ครับถ้าตลาดกลับมาได้ผมว่ามันมีโอกาสที่จะเล่นใหม่อีกรอบนะครับสำหรับตัวโคโคโคลองใส่ list ไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ลบตรงนี้โอเคมาดูตัวถัดไปนะครับ ที่เอามาฝากอีกสักตัวหนึ่งก็พอนะครับ TGE นี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่เล็กและว่ามูลค่าการซื้อขายไม่เยอะมาก วันนี้ซื้อขายประมาณ20ล้านหุ้นนะครับหุ้นละบาทเศษบาทปลายๆเพราะนั้น ก็หลัก10กว่าล้านบาทถือว่าไม่เงียบเหงานะครับ ลักษณะอยากให้ดูในวันนี้คือเทรนเขาแข็งจริงเป็น strong trend จริงๆครับ RSI เนี่ย overbought แล้ว overbought อีกอย่างเงี้ยนะครับถือว่าแข็งมากนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่ run trend ได้ดีได้โหดจริงๆนะวิธีการ run trend ของตัวนี้นะครับผมบอกได้อย่างเดียวเลยคือ การที่จะมองว่าเสียทรงหรือไม่เสียเนี่ยมองที่ EMA Golden Cross ก็ได้เอาง่ายๆอย่างนี้หรือไม่ก็มีแท่งเทียนสีแดงๆอ่ะที่ปิดอยู่ใต้เส้น EMA ของทั้งสองเส้นนี้นะครับแดงๆยาวๆแล้วปิดอยู่ใต้สมมตินะครับสมมติว่า วันใดวันหนึ่งเราไปเจอแท่งแดงๆเราปิดอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย คือจบแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับสีแดงแล้วปิดอยู่ใต้เส้น EMA ต่อเนี่ยแต่ถ้าเขาสีแดงจะอะไรก็ตามแต่ถ้ายังอยู่เหนือเส้นของทั้งสองนะครับ คือเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะตรงนี้ครับก็คือสมมติว่ามีหลุดเส้นสีเส้นบนแต่ว่าไม่หลุดเส้นล่างเงี้ยก็ยังถือว่ารันได้ต่อ นะครับอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆมันจะไปได้เรื่อยครับจะสังเกตเห็นว่าแท่งแดงๆเงี้ยไปได้แดงเงี้ยก็ไปได้แดงเงี้ยก็ไปได้เพราะว่าตำแหน่งการยืนของเขาไม่หลุดค่าเฉลี่ย EMA ลงมาเพราะนั้นมันยังรันได้ตลอดนี่เป็นทริคนะครับและจุดที่สามารถรันได้เนี่ยชอบตรงที่เขาทะลุเส้น EMA 200 มาได้และแท่งที่ยืนยันว่าเขายืนไปได้เนี่ยคือแท่งนี้ แท่งที่ลอยๆจากเส้นเนี่ยแล้วเขียวๆนะครับวอลลุ่มมันสูงอย่างเงี้ย นั่นเนี่ยคือมันจะรันนะครับมันจะรันเป็น megatrend ในตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ run เป็นเด้งเหมือนกันนะมาจากบาทเศษๆตัวนี้จะ2บาทละมาดูแนวต้านกันก่อนเลยแนวต้านเขาก็มีอยู่แต่ตัวนี้ run สุดดีจริงๆอย่างรอบก่อนนะ คือ เขาเรียกว่าเจ้ามือเข้าใจใหญ่เหมือนกันนะเขาลากไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยครับแต่ทุบก็ทุบเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ การดึงขึ้นของเท้าตรงนี้ก็คือ เข้าไปได้ไกลนะครับไปได้ไกลแนวต้านจะอยู่ที่ 2.24 เป็น swing high เป็น swing high ในรอบล่าสุดนู้นครับ 2.24 นะครับปัจจุบันนี้ 1.9 ก็ยังพอมี upside อยู่ แล้วก็วิธีการตามน้ำผมก็บอกไปแล้วครับให้สังเกต แท่งสีแดงนะครับแล้วหลุดเส้นค่าเฉลี่ยของทั้งสองเส้นนี้ก็คือนั่นโอเค เขาเอาจริงละเขาจะทุบจริงแล้วนะครับก็ลองดูครับแต่ตอนนี้ volume เขาเข้าสูงนะครับเข้าสูงในหลายวันตรงนี้ยังไม่มีทีท่าว่า volume จะลดลงแต่อย่างใดเพราะฉะนั้น มุมมองตรงนี้เราขอมองไปตามเทรนนะครับไม่สวนเทรนนะครับก็คือขึ้นนะครับสำหรับตัว TGE เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเราก็หวังว่าไอ้ตัว BLA จะ run ได้อย่างนี้เหมือนกันนะเพราะทรงกราฟมันออกมาคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัว BLA เนี่ยยังอยู่ เพิ่งพ้นมาจากเส้น EMA 200 ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้การบ้านก็คงได้ไปหลากหลายแบบนะครับหลากหลายแบบหลากหลายแนวแต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันจะขายเซ็ตเยอะแต่ผมเลยไม่ได้หยิบมาเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น ในวันนี้หวังว่ากราฟต่างๆคงจะไปเหมือนตัวที่ท่านๆสนใจกันบ้างแล้วก็เป็นการแชร์มุมมองกันในตรงนี้ครับอาจจะมองต่างกันได้อะไรกันได้วิเคราะห์อาจจะไม่ลึกอะไรมากมายเหมือนนักวิเคราะห์มืออาชีพอะไรทั่วไปแต่ก็ต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ก็หวังว่าคงจะติดตามรายการของเราใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ